อันนี้ผมคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเป็นอนาคตที่ผมคิดว่าเราต้องเอาเป็นตัวตั้ง
อืม
แต่ก็ต้องให้เวลากับ คนของเราในการพัฒนาตามนะครับ ต้องให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรบางปะกงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคที่สอง ซึ่งก็ดูแลในช่วงของภาคตะวันออกของประเทศไทยนั่นเองนะครับ ที่เรามาวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราจะมาดูการทำงานของตำรวจในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ที่จะมีการพัฒนานะครับ โดยใช้เทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยมากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือ การให้บริการประชาชนที่จะต้องถูกพัฒนาเช่นเดียวกัน โดยเอาตัวของประชาชนเป็นที่ตั้งหรือ People Oriented Services นั่นเองนะครับ การดูแลประชาชนแบบเอาประชาชนเป็นที่ตั้งนี้ จะมีแนวทางอย่างไร มาติดตามกันใน Burin Journey ครับ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่สภ.บางปะกง เรากำลังทำโครงการใน เรื่องของ New Normal ซึ่งเป็นนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข ซึ่งท่านต้องการให้ งานป้องกันปราบปรามเนี่ยมีการทำในรูปแบบ New Normal ให้สอดคล้องกับสภาพของ การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีด้วยครับ
อืม ครับ
เราก็เลยมีโครงการนำร่องในสองพื้นที่ของภาคตะวันออก ก็คือที่พื้นที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็ฉะเชิงเทรา
อืม
ที่ฉะเชิงเทราเราเลือกที่บางปะกงครับ
ครับ
ซึ่งในในพื้นที่บางปะกงเนี่ยก็จะเลือกมาสองชุมชน เอ่อเป็นชุมชนที่มีประชากรหนาแน่นกับประชากรน้อย นะครับ โดยเรานำเทคโนโลยีที่มีอยู่แล้ว แพลตฟอร์มที่เราเลือกมาก็คือจะมี Facebook YouTube แล้วก็ Clubhouse ให้เป็นแพลตฟอร์มในการสื่อสารระหว่างตำรวจกับประชาชนในชุมชนนะครับ
อืม
ความหมายเนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะ แกนนำในชุมชนนะครับ ทุกๆคนในชุมชนให้มาอยู่บนแพลตฟอร์ม Community Oriented Policing เนี่ยเป็นนโยบายเป็นเป็นปรัชญาครับในการทำงานของตำรวจ ในเรื่องการให้ตำรวจร่วมกับประชาชนในชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหาอาชญากรรมครับ ซึ่งในในความหมายของ Community Policing เนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องของการ ที่เราคุ้นเคยนะครับตรวจค้นจับกุมเนี่ย แต่ Community Policing เนี่ยยังรวมถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ นะครับผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารู้ว่า การสามีภรรยาทะเลาะกันเนี่ยนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมการฆ่ากันที่หลังเนี่ย แทนที่เราจะไปรอให้เขาฆ่ากันแล้วเราค่อยแก้ปัญหาเนี่ยเราก็จะไปที่ตัวของ การทะเลาะเบาะแว้งของคนในครอบครัวก่อนในการเข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างนี้เป็นต้นครับ หรือว่าการสร้างกายภาพหรือสิ่งแวดล้อม ในในพื้นฐานอีกทฤษฎีหนึ่งที่เอามาบวกกันก็คือเรื่องของ broken windows ก็คือสร้างชุมชนให้น่าอยู่ ลักษณะนี้ก็ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งครับผมยกตัวอย่างเช่น การที่เราไม่ปล่อยให้มีบ้านรกร้างในชุมชน นะครับถ้ามีบ้านรกร้างในชุมชนก็จะทำให้คนรู้สึกคนในชุมชนรู้สึกหวาดกลัวในอาชญากรรม นะครับหรืออาจจะเป็นที่แหล่งมั่วสุมอย่างเงี้ยเราก็จะไป tackle ปัญหาตรงนั้นไม่ให้มีบ้านที่รกร้างอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของแนวความคิดของ Community Policing ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Community Policing เนี่ย จะจะมองไปที่ปัญหาของประชาชนเป็นหลัก นะครับจะเข้าไปดูปัญหาว่าประชาชนต้องการให้แก้ปัญหาอะไร นะครับแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้แทนที่เราจะใช้ มาตรฐานของเจ้าหน้าที่ ว่าเราต้องการแก้ปัญหาให้ได้ระดับนี้อย่างเช่นเราต้องการที่จะแก้ปัญหาไม่ให้มียาเสพติดเลยเป็นจำนวนเท่าไหร่ นะครับที่เรายอมรับได้ ถ้าในแนวความคิดของ Community Policing เนี่ยก็คือว่าทางชุมชนเนี่ย จะเป็นคนกำหนดตัวมาตรฐานนั่นเอง ว่าเขาจะต้องการมองแค่ไหนแค่ไหนถึงเขาว่าเพียงพอ ผมว่าเราต้อง เราต้องเอาเทคโนโลยีเป็นตัวตั้ง นะครับแล้วเราต้องพาคนของเราให้ตามให้ทันเทคโนโลยีนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเมื่อเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการอบรม การ ใบอนุญาต การใช้วิทยุคมนาคม ซึ่งตำรวจใช้ในการปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ ซึ่งเราเมื่อเช้าเนี่ยเรามีคนอบรมทั้งหมด เก้าพัน เก้าพัน คน โดยเป็นการระบบอบรมผ่านระบบออนไลน์ทาง Facebook Clubhouse นะครับซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยการอบรมแบบนี้ เก้าพัน กว่าคนนะคงใช้เวลาเป็นเวลาหลายปีแล้วก็ใช้เป็นความเป็นจำนวนมากครับแต่นี่เราใช้เวลาแค่สามชั่วโมง หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราให้ใช้ทำข้อสอบออนไลน์ ซึ่งถ้าเขาผ่านตามเกณฑ์คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปั๊บเนี่ยเราจะออกใบอนุญาตทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เลยก็เป็น e-certificate ซึ่งเฉพาะแค่สามขั้นตอนเนี่ยผมคิดว่าเราประหยัดเรื่องเวลาไปหลายปีนะครับ แล้วเรื่องงบประมาณเนี่ยผมว่าลดมาลดลดลงมาเนี่ยอย่างน้อยจะเป็นจำนวนหลายเท่าครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเทคโนโลยีครับแต่ว่าเราก็จะมีปัญหาว่า ตำรวจที่อายุมากอาจจะต้องใช้เวลา ในการปรับตัว ซึ่งตอนแรกๆเนี่ยอย่างเช่นเราการลงทะเบียนเราให้เวลาลงทะเบียนหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เราก็พบว่าเจ้าที่ที่มีอายุหน่อยเขาก็จะมีความรู้สึกตกใจนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะครับแต่พอเขาคุ้นเคยสัก สองสาม ครั้งนะครับวันนี้เราก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ หรืออย่างเช่นตอนนี้เรากำลังทดลองระบบ Virtual Running for Police นะครับซึ่งเป้าหมายเราคือเราต้องการให้ตำรวจเนี่ยรักการออกสุขภาพรักสุขภาพแล้วรักการออกกำลังกาย นะครับเราก็เริ่มทดลองในระบบของภาคสองก่อน ที่ ที่ภาคสองนะครับเป็นหนึ่งกองกำกับให้ทดลองใช้ระบบ Virtual Running ก่อนที่ไปใช้ทั่วประเทศนะครับ ในเรื่องของสายงานป้องกันปราบปราม เราพบว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้ามาสู่ระบบ Virtual Running เนี่ยเขารู้สึก แปลกใจตอนแรกนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมตอนแรกคนสูงอายุในกองกำกับไม่น่าจะอยากเข้ามามีส่วนร่วมผมว่าทุกคนอยากมีส่วนร่วมหมดครับ แล้วทุกคนรู้สึกสนุกเหมือนกับเป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างความสามัคคี การสร้างการสื่อสารในองค์กรได้ด้วยครับอันนี้ผมคิดว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเป็นอนาคตที่ผมคิดว่าเราต้องเอาเป็นตัวตั้ง แต่ก็ต้องให้เวลากับ คนของเราในการพัฒนาตามนะครับต้องให้โอกาสแล้วก็ให้เวลาครับ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่นำมาใช้ในทุกๆด้านครับ ทั้งในเรื่องของงานสอบสวนการแจ้งความออนไลน์ นะครับการนัดหมายล่วงหน้า เรื่องของการใช้กล้องวงจรปิด ในในด่านตรวจเพื่อความโปร่งใสของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในการทำงานแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการทำงานด้วยครับอย่างนี้เป็นต้นครับรวมทั้งในล่าสุดเนี่ยเพิ่งมีครับทาง ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้อนุมัติให้มีการจัดตั้ง Smart Safety Zone ขึ้นมานะครับโดยให้มีการนำร่องในแต่ละจังหวัด
ครับ
เพื่อมาเพื่อนำกล้องวงจรปิดมาใช้นะครับในการสร้างระบบ Smart City ขึ้นมาครับ